Exclusive Dhamma รายการที่เจาะลึกคนที่ประสบความสำเร็จระดับจักรวาล คุณสิทธัตถะครับ
สวัสดีครับ ผมสิทธัตถะสะกดด้วยททหารครับ
กว่าคุณสิทธัตถะจะตรัสรู้เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างครับ
งั้นผมไปไวๆเลยนะ ขยับนิ้วตามผมนะครับ
ไรเดอร์ภาษาอะไรวะกูสั่งหมูกรอบทำไมไม่
นี่เป็นชาติ ที่ผมได้เข้าใจถึงความเพียร
ครับ
เพราะผมได้มาเจอกับแว่นออฟตัส ฮะ
เกี่ยวอะไรวะ
คุณจะดูถูกแว่นออฟตัสครับ ตอนนั้นคือวันที่ 7 ที่ผมวิ่งงานติดต่อกันโดยไม่ได้นอน
เอ้าแว่นออฟตัสไม่เห็นช่วยอะไรเลย
มันกันแสงสีฟ้าครับไม่ได้กันรถบรรทุก
ทำไมกลับมาเป็นไรเดอร์อีกแล้วครับ
เพราะผมยังไม่บรรลุถึงความเพียรที่แท้จริงครับ ในชาตินั้นผมก็เข้าใจ ว่าความเพียรที่แท้จริง คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพัก และประแว่นออฟตัสกั้นแสงสีฟ้าเวลาดูซีรีส์ทำให้ตาไม่ล้าไม่แห้ง และมีดวงตาเห็นธรรมแตกฉานว่าคนไม่ใส่กับ
ใช่เหรอครับแค่ใส่ก็ตรัสรู้แล้วเหรอครับ
หนทางตรัสรู้ยังอีกยาวไกล แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ
แล้วอย่าลืมใส่โค้ดแสวงเพื่อลด100 บาท